สำหรับ เอ ไอ Custom ตัวนี้นะครับ ที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับทุกๆท่านเลยตัวแรกนี้ชื่อว่าตัว Breakthrough Advertising นะครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยคิดหัวข้อโฆษณาตามหลักการจากชื่อหนังสือเรื่องนี้เลยคือ Breakthrough Advertising นะครับ มันจะมีทั้งหมด สามสิบแปด สูตรในการเขียนโฆษณานะครับ วิธีใช้ง่ายๆเลยนะครับ ผมเขียนคำแนะนำไว้แล้วว่าเพียงแค่แจ้งชื่อสินค้าบริการของคุณมาได้เลยนะครับเราก็ใส่ชื่อสินค้าหรือบริการของเราไปนะครับ เช่นอันนี้ผมจะลองใส่คำว่า โปรไบโอติก นะครับ อ่า ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่รายละเอียดเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีรายละเอียดสินค้าเยอะก็สามารถใส่ได้นะครับ หรือจะใช้วิธีการไป Copy เนื้อหาที่เป็นหน้า sale page ของลูกค้าของสินค้าที่เราต้องการรีวิว ก็เอามาแปะตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เขาก็จะช่วยคิดวิเคราะห์ให้เลยนะครับ ย้ำนะ สามารถทำได้ตั้งแต่แค่ใส่เนื้อหาง่ายๆแบบนี้ใช้เป็นแค่ keyword อย่างเดียว หรือจะใช้วิธีการเอาเนื้อหามาใส่ทั้งหมดบอกรายละเอียดจุดเด่นจุดขายต่างๆเลยก็ได้เช่นกันนะครับ พอเสร็จแล้วคุณก็กด enter ตรงนี้เนาะกดส่งข้อมูลไป ตัวนี้นะครับจะเป็น Custom เอ ไอ นะครับ Custom จี พี ที ที่ใช้บน Chat จี พี ที ไม่ว่าท่านจะใช้แบบเสียตังค์หรือแบบฟรีนะครับ บัญชีแบบไหนก็สามารถใช้ได้นะครับ ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วเนาะตัว Custom ตัวนี้จะมาอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เราเก็บไว้ใช้ทำงาน แปลว่าท่านคลิกจากลิงก์ที่เราส่งให้ครั้งเดียว ครั้งต่อไปคุณไม่ต้องกลับเข้ามาที่อีก สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตลอดอายุการใช้งานจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ อ่าอันนี้เลยเนาะเขาก็จะแบ่งเป็น สามสิบแปด วิธีพาดหัวโฆษณาให้ทรงพลังสำหรับสินค้าตัวนั้นนะครับ ก็ค่อยๆนั่งไล่ดูว่าตัวไหนที่คุณชอบนะครับ แน่นอนครับบางอันอาจจะดูเวอร์เกินจริงไปบ้าง หรือดูเป็นโฆษณาจ๋า เพราะว่ามันเป็นตัวช่วยคิดหัวข้อโฆษณาที่ทรงพลัง เรามีหน้าที่ต้องเลือกเองนะครับ ว่าอันไหนจะเอาไปใช้ต่อ หรืออันไหนคิดว่ามัน มากเกินไปนะครับ เราก็ลองค่อยๆไล่ดูเนื้อหาดูเนาะ มีตั้งแต่การวัดขนาดและความเร็วของผลลัพธ์ มีการเปรียบเทียบ comparison เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าโปรไบโอติกดีกว่าโยเกิร์ตสิบเท่า โปรไบโอติกที่ร่างกายดูดซึมได้จริง อ่า อันนี้ก็เป็นคำโฆษณานะครับ ส่วนจะจริงไม่จริงก็เราต้องมาวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับว่าสินค้าเราทำได้จริงไหม แค่หนึ่งซองดีกว่ากิมจิสิบถ้วย เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ใช้คำอุปมาอุปไมยนะครับ อ่า ลำไส้ของคุณเท่ากับส่วนที่ต้องการจุลินทรีย์ดีเพื่อการเจริญเติบโต สร้างประสบการณ์ แสดงตัวอย่างนะครับ สร้างละครให้สถานการณ์นะครับ ใช้คำย้อนแย้ง ลบข้อจำกัดนะครับ ก็ค่อยๆดูไป เขาก็ทำให้เราสิบข้อเสร็จปุ๊บ ถ้าเราต้องการต่ออีกนะครับ เราก็บอกได้เลยครับว่าพิมพ์ไปเลยว่าต่อได้เลยหรือโอเคก็ได้นะครับ ระบบก็จะทำงานต่อจนค่อยๆครบ สามสิบแปด เทคนิคนะครับ ก็ลองดูนะครับ น่าจะต้องมีอย่างน้อยสักหนึ่งหัวข้อแน่นอนที่จะสามารถช่วยทำเงินให้ท่านได้นะครับ นี่เลยมาแล้วนะครับ ค่อยๆมาเรื่อยๆเลย แต่ถ้าใครใช้เป็นบัญชีแบบฟรีต้องระวังนิดนึงนะครับเอ่อโควต้าในการใช้งานอาจจะเต็มเพราะว่า output ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ การประยุกต์ใช้หัวข้อโฆษณาเหล่านี้นะครับ นอกจากเอาไปทำเขียนโฆษณาเขียนพาดหัว สามารถเอาไปใส่เป็นแคปชั่นอยู่ในภาพสำหรับการทำโฆษณาก็ได้ หรือจะเอาไปเป็นหัวข้อในการทำวิดีโอ คลิปสั้นไลฟ์สดในช่องทางต่างๆที่แต่ละท่านต้องการเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวก็บอกได้เลยครับว่าทำให้คลาสสอนเขียนโฆษณาไม่ต้องเปิดอีกเลยนะครับ เพราะว่ามันทำได้ดีมากๆในบรรดาหนังสือสอนการเขียนทั้งหมดเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าหนังสือที่ชื่อว่า Breakthrough Advertising ตัวนี้ดีที่สุดนะครับ มีมุมมองในการเขียนโฆษณาที่หลากหลาย แล้วก็หลายเทคนิค ผมก็นำหลักการในหนังสือเล่มนั้นนะครับ มาปรับแต่งเป็น Custom เอ ไอ ตัวนี้ขึ้นมา ให้แต่ละหัวข้อช่วยแนะนำ guideline ให้ท่านอย่างละหัวข้อละ ห้า ตัวอย่างนะครับ ท่านก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวอย่างในการนำไปใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าเกิดมาครบ ยี่สิบสอง ข้อแล้วอยากจะไปต่อนะครับ ก็บอกว่าต่อเลยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะครบ สามสิบแปด ข้อ ท่านก็สามารถเก็บข้อมูลนี้เอาไว้ใช้งานต่อได้ไปตลอดเลยยาวๆเลยนะครับ เรียกได้ว่ามี เอ ไอ ตัว Breakthrough Advertising ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ น้อง เอ ไอ ของเราก็สามารถช่วยทำให้เราขายของเนี่ยไปได้อีกหลายๆปีเลย ถ้าชอบถ้าสนใจตัวนี้นะครับ ก็เรามีขายแยกด้วยเนาะ หรือว่าจะซื้อในแพ็กเกจของตัวที่เป็น คู่มือนักรีวิวของเราก็ได้ หรือว่าถ้าใครเรียนคอร์สใหญ่ของเรานะครับ คอร์ส เอ ไอ in Action ก็สามารถได้ เอ ไอ ตัวนี้ไปใช้งานได้เช่นกัน ยังไม่หมดนะครับ ยังมาเรื่อยๆเลย นอกจากการที่เราจะได้หัวข้อมาแล้วนะครับ เราอยากจะฝากว่าตัว สามสิบแปด เทคนิคเนี่ยเป็น สามสิบแปด เทคนิคที่ทรงพลัง แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้ในหลากหลาย business เลยอยากจะให้ทุกคน ได้ศึกษาจากหัวข้อเหล่านี้ด้วยเนาะ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะหยิบไปใช้ตอนไหนได้บ้างนะครับ เหมือนเราได้เรียนตำราเขียนโฆษณาชั้นเลิศที่ตกผลึกมาจากตำราที่ได้รับการการันตีว่าขายดีระดับโลกนะครับ ตัวนี้ น้อยคนนักในประเทศไทยที่จะพูดถึงหนังสือเล่มนี้นะครับ Breakthrough Advertising ไม่มีแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็อยากลองอ่านก็ลอง search Google ลองหาหรือใช้ เอ ไอ ช่วยแปลสรุปมาให้ก็ได้นะครับ แต่ตัว สามสิบแปด เทคนิคนี้ก็คือสรุปมาจากหนังสือเล่มนั้นนั่นเองนะครับ กล่าวแบบท้าทายนะครับทำให้เห็นว่าการผลิตมีความยาก ผ่านการทดลองร้อยครั้งก็จะได้สูตรนี้ แค่วันละหนึ่งซองมันจะได้ผลจริงหรือลำไส้สะอาดขึ้นภายในเจ็ดวันเวอร์ไปไหมนะครับไม่ต้องแช่เย็นแต่ยังคงประสิทธิภาพอันนี้ก็เป็นคำแบบชวนให้ลูกค้าสนใจได้นะครับ นี่พอทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะบอกว่าได้มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูนะครับสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับโอเคพอถึงตรงนี้นะครับพอทำข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเขาก็บอกมาให้เรียบร้อยแล้วว่าทำครบเรียบร้อยก็สามารถเลือกอันที่เราชอบไปใช้งานได้ตามสะดวกเลย